ถ้าคุณทำออนไลน์แล้วคุณกลัวคนไม่ชอบนะ ผมมีวิธีจัดการ ผมเรียกมันว่ากฎคัดกรอง กฎคัดกรองคืออะไร กฎคัดกรองเนี่ยมันมีแนวคิดมาจากสมัยสงครามโลกครับ สมมุติว่าในสมัยสงครามโลกเนี่ยมันจะมีทหารบาดเจ็บเยอะ บาดเจ็บเยอะมาก แล้วแพทย์มันไม่เพียงพอที่จะดูแลทหารทั้งหมดได้ ทีเนี้ยพอเขาไม่สามารถที่จะดูแลทหารทั้งหมดได้เนี่ยเขาก็เลยจำเป็นต้องแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ยังไงก็ตายไม่ว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยทหารคนนั้นก็ตามนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะคือจะช่วยหรือไม่ช่วยยังไงก็ตาย กลุ่มที่สองยังไงก็รอดไม่ว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ตาม กลุ่มที่สามจะรอดก็ต่อเมื่อช่วยเขา ดังนั้นคำถามคือทุกคน ถ้าคุณรู้ว่าไอเนี้ยยังไงมันก็ตายไม่ว่าคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ตามคำถามคือคุณจะต้องเสียเวลากับเขาไหมเสียเวลาไปก็เท่านั้นปล่อยให้ตายไปดีกว่า กับอีกกลุ่มนึงยังไงก็รอดไม่ว่าคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ตาม คุณจำเป็นต้องรีบไหมไม่เป็นไรวางไว้ก่อนอารมณ์เหมือนคุณหัวแตกอะ่ะแล้วคุณไปโรงพยาบาลและทำไมโรงพยาบาลเขาถึงไม่ไม่รีบรักษาคุณ เพราะเขาคัดกรองคุณแล้วไงว่า ยังไงคุณคุณแค่หัวแตกอะยังไงคุณก็รอดไม่ว่าคุณจะโดนรักษาหรือไม่รักษาก็ตามอะคุณเลยอยู่หลังๆไงแต่มันมีคนที่แบบว่าบางคนคือยังไงก็ตายอ่ะไม่ว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ตามเขาก็จะปล่อยกับอีกคนนึงคือจะรอดก็ต่อเมื่อช่วยนั่นแหละเขาถึงจะเอาเข้าห้องฉุกเฉินดังนั้นเนี่ยแพทย์จะไม่เสียเวลากับคนกลุ่มหนึ่งเพราะยังไงมันก็ตายส่วนคนกลุ่มสองเนี่ยจะเอาไว้หลังๆแล้วเขาจะทุ่มเทกำลังและทรัพยากรไปให้คนกลุ่มที่สามคือจะรอดก็ต่อเมื่อเราช่วยเขาการทำคอนเทนต์ก็เช่นกันครับเหมือนผมทำคอนเทนต์ให้ความรู้อย่างนี้ทำคอนเทนต์ด้านธุรกิจมันก็จะมีไอ้พวกตรรกะป่วยอ่ะพวกตรรกะป่วยอ่ะคุณเข้าใจพวกตรรกะป่วยปะไอ้พวกนี้คือกลุ่มหนึ่งต่อให้ผมช่วยผมสอนหรือไม่สอนมันยังไงมันก็ตายอยู่ดียังไงมันก็จนอยู่ดียังไงมันก็ดักดานอยู่อยู่ดีกับกลุ่มที่สองคือผมไม่ต้องพูดเยอะ เนี่ยหลายคนที่ฟังอยู่ตรงนี้บางทีผมไม่ต้องพูดเยอะต่อให้ผมช่วยหรือไม่ช่วยเขายังไงเขาก็เขาก็รวยขึ้นเพราะเขาเป็นคนที่รู้จักขวนขวาย mindset ดีผมไม่ต้องไปอะไรกับเขาเยอะแค่ช่วยเขานิดหน่อยให้เขานิดหน่อยเขาก็เอาไปทำอะไรของเขาได้แล้วเขาก็สำเร็จแล้วกับกลุ่มที่สามคือเขาจะดีขึ้นต่อเมื่อผมช่วยเขาการทำธุรกิจก็เหมือนกันมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งคือยังไงก็ซื้อไม่ว่าคุณจะพูดยังไงก็ตามกลุ่มที่สองคือยังไงก็ไม่ซื้อไม่ว่าคุณจะพูดยังไงก็ตามกลุ่มที่สามคือจะซื้อต่อเมื่อคุณกระตุ้น เขาเราจะไม่ทุ่มเทครับปล่อยให้มันตายไปไอคนที่ยังไงก็ยังไงก็ตายอ่ะปล่อยไปส่วนคนที่ยังไงก็รอดอ่ะไม่เป็นไรเขาจัดการตัวเองได้เรามาทุ่มเทกับกลุ่มสามก็พอดังนั้นอย่าเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครับคุณคุณเสียเวลาไปกับคนที่คุณเปลี่ยนแปลงได้ก็พอมันจะมีคนที่แบบยังไงก็ไม่ชอบคุณอ่ะไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็ตามยิ่งอัดสไตล์การพูดผมเนี่ยมีคนอาจจะเคยมาคอมเมนต์นะว่าเฮ้ยความรู้ก็ดีนะแต่ช่วยลดคำพูดเสียงดังโผงผางหน่อยอยากจะได้คำพูดแบบฟังรื่นหูสบายหูลุ่มเอ่อรื่นลมใจผมว่าอ้าวถ้าผมทำแบบนั้นผมก็เหมือนคนคนอื่นดีผมทำแบบนั้นผมก็ไม่แตกต่างดีถ้าผมทำแบบนั้นแล้วดีผมทำไปตั้งนานแล้วเพราะผมเคยทำแล้วแล้วมันไม่ดีไงกับอีกกลุ่มนึงคือยังไงก็ชอบไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็ตามกับอีกกลุ่มนึงคือเขาจะชอบต่อเมื่อคุณสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับเขา